ครับสวัสดีนะครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมทางช่อง YouTube นะครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ สิบแปด นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ <coughs> วันนี้นัดก็มาอัปเดตนะครับสินค้าหน้าร้านนะครับมีรถเข้าใหม่นะครับมารีวิวนะนะครับแล้วก็มาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับวันนี้เราก็มี สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ แล้วก็ Kubota แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เมื่อวานก็ติดจองนะครับ Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด ไปหนึ่งคันนะครับอ่ะเริ่มต้นรถที่ยังขายได้คันแรกนะครับก็จะเป็น Kubota นะครับ เค อาร์ ที นะครับหนึ่งสี่ศูนย์พัทตัวนี้สิบสี่แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็มีดันดินหน้าผานสามล้อกันจมนะครับมีกระบอกช่วยยกนะครับเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ นะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะได้นะครับ แบตใหม่นะครับแบตใหม่นะครับสตาร์ทแบตใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้มีแค่เอกสารหน้าเล่มนะครับเล่มหายนะครับ รถสวยๆนะครับพร้อมใช้นะครับ เบาะตัวนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หางก็จะได้เป็นหางสามครับ อ่านะครับมีกระบอกช่วยยกด้านหลังนะครับเวลาที่เราตัดติดลมนะครับ สิบสองเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังนะครับรถเพลาเดียวสูบเดียวนะครับตัวนี้มีล้อกันจมให้พร้อมนะครับล้อพายให้พร้อมนะครับเรียกได้ว่าอุปกรณ์นะครับของ เค อาร์ ที ตัวนี้เกือบครบนะครับขาดแค่โรตารี่นะครับอ่ะอีกหนึ่งขั้นนะครับตัวนี้มีเล่มพร้อมนะครับ เป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัทตัวท็อปเหมือนกันนะครับยางหน้าขอบสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ได้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานสี่ด้านท้ายนะครับ รถเพลาเดียวสูบเดียวนะครับ นะครับสีคานต่างๆสีล้อต่างๆนะครับสวยนะครับ เพลาเดียวสูบเดียวครับพร้อมกุญแจแบบหมุนสตาร์ทมือนะครับ กระบอกช่วยยกนะครับด้านหลังนะครับเป็นผานสี่นะครับผานสี่ใบสิบแปดนิ้วนะครับ ท้ายสวยนะครับ คันที่สามนะครับคันที่สามก็ จะเป็นนะครับน้องเล็กนะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นรถโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรถสองเพลานะครับ ตัวนี้ประโยชน์ได้สารพัดนะครับ ไร่ก็ได้นาก็ได้นะครับทำไร่ก็คือพรวนร่องอ้อยนะครับต่างๆนะครับพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นหางห้านะครับใบยี่สิบนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้มีเล่มพร้อมนะครับ เบาะผมเอาไปหุ้มให้นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบห้าชั่วโมงนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้าชั่วโมงนะครับ ได้หางพวนนะครับเป็นหางห้านะครับ ดี เอช สองศูนย์ห้า บี นะครับ ท้ายสวย นะครับท้ายสวย นะครับยางก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับตัวนี้รถสวยนะครับคันนี้รถสวย <coughs> ท่านใดสนใจนะครับรีบเลยนะครับ สภาพรอบคันนะครับ ร้านของเราอยู่ตั้งออกมาทางเส้นถนนพังโคนวาริชภูมินะครับออกมาในตัวอำเภอวังสามหมอนี่แหละออกมาทางทางวาริชนะครับท่านใดสนใจก็มาทดสอบระบบรถได้นะครับแต่ลูกค้านะครับอยากมาดูคันไหนนะครับขอให้โทรนัดติดต่อสอบถามก่อนนะครับเผื่อ คุณมาแล้วคุณพลาดนะครับเหมือนลูกค้าหลายๆท่านนะครับจ้องมาดูแต่รถสวยๆนะครับโดยที่ไม่ได้โทรบอกนะครับก็มาก็แก่วกันไปหลายเจ้านะครับตัวนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะครับตัวนี้เป็นตัว special เอ่อเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ยางนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้นะครับใบเกียร์หน้าเต็มนะครับ รถใช้งาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับตัวนี้เจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง นะครับ สวยๆนะครับ นะครับคลัตช์ยังไม่ทันได้ตัดนะครับ ยางเต็มนะครับ ยางหลังก็สวยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับหางห้านะครับใบยี่สิบสองนะครับผานหกใบยี่สิบสองนะครับตาช้างนะครับตัวนี้เดี๋ยวพ่นเป็นสีส้มกลับให้นะครับลูกค้าเดิมพ่นเป็นสีดำมา ชุดท้ายเพลาท้ายเต็มนะครับ ทะเบียนตคสองหกหกหกนะครับบุรีรัมย์นะครับ รถสวยนะครับคันนี้นะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ พร้อมปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับตรวจเช็คจุดรั่วซึมให้นะครับตัวนี้รถเดิมๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ระบบโฟร์วินเกียร์นะครับต่างๆใช้งานปกติเครื่องเกียร์ดีนะครับการันตีเลย นะครับ อ่ะอีกหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้สามสิบสองแรงม้านะครับโฟร์วินขับสี่ครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบนะครับ Direct Injection ครับเกียร์เป็นแบบ shuttle นะครับข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้รถสวยนะครับ ไปดันเต็มนะครับยางก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าหลังนะครับรอบคันนะครับ นะครับแผ่นหลังคานะครับใหม่นะครับแผ่นหลังคาใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มพร้อมนะครับตัวนี้ นะครับเป็น สามสองศูนย์แปด เอส พี คำว่า เอส พี ก็คือเกียร์นะครับ เข้าข้างพวงมาลัยนะครับใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ใบดันดิน่านะครับแล้วก็จะเป็นผานห้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูผานนะครับ ผานติดอยู่หลัง สี่สิบเจ็ด คันนี้นะครับ เป็นผานห้าตาช้างนะครับ อ่า ดี เอช สองสองห้า อี Heavy Plus นะครับเป็นหางห้าตัวนี้นะครับ คันที่หกนะครับก็จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ยางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าหลังนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ใช้งานสองร้อยชั่วโมงครับไม่ขาดนะครับต้องเน้นย้ำว่าไม่ขาด ครับเราก็จะไปเร็วหน่อยนิดนึงนะครับ ด้วยแสงครับครึ้มแล้วนะครับ นะครับสีสันสวยนะครับสีเดิมนะครับ พวกลูกหมากเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้นะครับพร้อมด้านหน้าผานพวนนะครับเป็นผานหกนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับรถจดปีห้าสามเล่มพร้อมนะครับ คันที่เจ็ดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที เช่นกันครับ ตัวนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ แผ่นหลังคาก็ยังดีอยู่นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับด้านหน้าผานพวนนะครับรถจดปีห้าสี่นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าปรับสภาพเก็บงานก็จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ คันถัดมานะครับถัดไปถัดไปนะครับก็จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้พร้อมใช้พร้อมขายนะครับผมเคยรีวิวการทำงานแล้วนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับแผ่นหลังคาใหม่นะครับ รถจดปีห้าสี่นะครับมีเล่มพร้อมนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผันหกนะครับ ท่านใดสนใจโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ สายสิบหกเรามีตัวเลือกหลายคันนะครับ หางก็สวยๆนะครับหางใบยี่สิบสอง ครับท้ายนะครับสวย อ่า คันถัดไปครับก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ อ่าตัวนี้ตามสภาพนะครับถ้าปรับสภาพอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ได้อุปกรณ์ใบดันดินหน้าเวทถ่วงล้อแล้วก็จะเป็นผานห้านะครับผานหนัก นะครับ ท้ายสวย นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับไมล์ขึ้นปกติ นะครับ ยางอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าหลังนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีเดิมๆนะครับตัวนี้สีเดิมๆนะครับใบดันดินเต็มนะครับ ราคาติดขายหน้าร้าน สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับตัวนี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่าคันถัดมาครับถัดไปนะครับ แปด เก้า สิบ คันที่สิบนะครับ จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็น ดี ไอ นะครับ เป็น สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นรถสี่สูบ โฟร์วินขับสี่ สี่สิบห้า แรงม้านะครับ ระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์ด้านหน้า สี่เกียร์ถอยนะครับ ได้อุปกรณ์นะครับ ใบมีดไดดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนด้านท้ายนะครับ เป็นผานนะครับ เป็นผานห้า ผานห้าหรือผานหกเนี่ยแหละครับ จำไม่ได้นะครับ นะครับ รถสวยนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้านะครับ เพิ่งเข้าเมื่อวานนี้ นะครับ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ท้ายสวยนะครับ ท่อเป็นท่อซิ่งแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้พร้อมปรับสภาพเก็บงานนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเอาโรตารี่เพิ่มนะครับ เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มไปอีก สามหมื่น นะครับ ก็จะจบอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ดูอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ตัวนี้รถจดปี ห้าสองนะครับ ดี ไอ จดปี ห้าสาม นะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ตัวนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางหน้าใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ปรับสภาพเก็บงานให้พร้อมนะครับ ทำเครื่องให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ ทำเครื่องเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ รถสวยนะครับ สีคานสวยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รถจดปี ห้าสอง นะครับ ดูสีเครื่องสีมาร์กนะครับ เดิมนะครับ ยางหลังก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ ไปพร้อมกับหางหกเช่นกันครับ รถสวยๆพร้อมใช้เลยครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ <coughs> ใช้งานก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ สองสองสี่หนึ่ง นะครับ ก็จบสำหรับรถที่ขายได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับ รถที่ติดจอง ตัวนี้ก็เป็นไคโอตินะครับ ของลูกค้าที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ รอทำสีนะครับ ตัวนี้เป็น สามสี่ศูนย์แปด เอ่อ เป็น สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ของลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ รอล้างเก็บงานนะครับ อ่า ถอดเบาะไปหุ้มแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ของลูกค้าจังหวัดเลยนะครับ ประมาณวันมะรืนนะครับ ลงทำสีให้นะครับ ถัดไปก็จะเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ของลูกค้าที่อำเภอประทายนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางแล้วนะครับ รอกระทะล้อนะครับ แล้วก็รอเปลี่ยนคานใหม่นะครับ ซุ้มล้อก็จะได้ ปะผุนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ของลูกค้าที่อำเภอมันจาคีรีนะครับ ออกธกส นะครับ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ ของลูกค้าอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ จังหวัดอุบลนะครับ หลายที่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็รถที่ออกไปอู่ใหญ่นะครับ ก็จะมี แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ของลูกค้าที่อำเภอแก่งสนามนาง นะครับ แล้วก็ เอ่อ L แล้วก็จะเป็น L สามหกศูนย์แปด นะครับของลูกค้าที่จังหวัดอุบล นะครับอุบล นะครับไปเก็บรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ สำหรับโรตารี่นะครับหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นผานยกล่องผานขุดมันนะครับลูกค้าก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนะครับ ได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นสามหกศูนย์แปดนะครับของลูกค้าที่อำเภอเซกานะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับมาจองไว้นะครับตัวนี้นัดคิวส่งเป็นวันที่สิบเก้านะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับของลูกค้าที่อำเภอกุดบากนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ อ่านะครับรอนะครับรอรอวันส่งนะครับแล้วก็ แอล สามสี่ศูนย์แปด ท่าคันโทนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับโรตารี่นะครับเรามีอยู่สามค่ายนะครับตอนนี้ก็จัดโปรกันอยู่นะครับสยามสโตล่าอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งเมตรหกสิบนะครับส่วนของ นาซา นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ของฟาร์มเทคนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับอ่าเป็นขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับมาดูสินค้าหรือว่าสั่งจองออนไลน์ได้นะครับตัวนี้ทักไลน์มาเลยครับเบอร์โทรนะครับก็ใช้ตามเบอร์โทรศัพท์ครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ อ่ะด้านหลังนะครับก็เป็นรถที่ปรับสภาพเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับเป็นสี่เจ็ดศูนย์แปดอันนี้ของลูกค้าที่อำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ นะครับตัวนี้ปรับสภาพเก็บงานใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ อันนี้ ของลูกค้าจองออนไลน์มาครับ มีของท่าลี่นะครับท่าลี่ อันนี้ของลูกค้าที่ อันนั้นของของท่าลี่เนาะอันนี้ สามสิบสี่ ดี ไอ นะครับของลูกค้าที่ อันนี้ของลูกค้าที่อำเภอทุ่งฝนนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ปรับสภาพเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นสามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ อันนี้ทำเครื่องใหม่ฟิตเครื่องใหม่นะครับเก็บระบบทั้งคันนะครับ ได้เหมือนใหม่ทั้งหมดนะครับยางนะครับสวยเต็มดีเลยนะครับตัวนี้ลูกค้ารอประมาณเดือนหนึ่งนะครับรอเดือนหนึ่งเต็มๆเลยเดือนหนึ่งกว่าๆด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาได้ทำให้นะครับงานเครื่องนะครับตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งขั้นนะครับเป็น แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับสามสิบแรงม้านะครับ ตัวนี้ก็เตรียมจัดส่งนะครับวันนี้นะครับสิบแปดนะครับจัดส่งลูกค้าที่อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคาม ส่วนตัวนี้นะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัว ดี ที นะครับ ไม่ใช่ เอส พี นะครับ ตัวนี้ของลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ใส่ท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานแล้ว นะครับ คันถัดมานะครับก็ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ของลูกค้าที่อำเภอปากชมนะครับ จังหวัดเลย นี่ก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เหลือที่ใส่เปิดที่ใส่ฝากระโปรงนะครับ กับใส่เบาะนะครับ ก็น่าจะส่งประมาณวันจันทร์นะครับ อันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ลูกค้าจองมาเมื่อวานนะครับ จองออนไลน์นะครับ ไม่ได้เข้าดูรถนะครับ ของลูกค้าที่ อำเภอศรีนรงค์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ลูกค้านัดส่งวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ครับ เดี๋ยว จะส่งวันวันเสาร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ นะครับ เพราะรถไม่ได้ปรับสภาพนะครับ รถมาสวยอยู่แล้วนะครับ เรามาแถมท่อซิ่งให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ขัดสีครับมาเต็มนะครับหนึ่งในร้อยนะครับ รถสภาพนี้จะเข้านะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ โรตารี่ก็สวยครับ คันถัดไปครับ ตัวนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ที่กำลังเก็บงานอยู่นะครับ ตัวนี้ของ ลูกค้าที่อำเภอหนองแคนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ เหลือทำสีหัวนะครับ เบาะจะได้เป็นเบาะพิเศษนะครับ เบาะรถยนต์นะครับ ขับอารมณ์ขับ feel นิ่มมากครับ ตัวนี้นะครับ เหลือเปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับ อีกคันนึงนะครับ เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ของลูกค้าที่อำเภอ เขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เก็บงานนะครับ ตัวนี้นะครับ เหลือขัดสีนะครับ เก็บสีคันล่างให้เรียบร้อยนะครับ ชุดหน้าใบเปลี่ยนใหม่นะครับ เก็บใหม่ๆสวยๆนะครับ สีล้อนะครับต่างๆนะครับ อ่ะครบทุกคันทุกรายการนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดหารถแทรกเตอร์มือสองอยู่นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ท้ายคลิปนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ และรับชมนะครับณัฐแทรกเตอร์มาโดยตลอดนะครับ ทั้งที่ได้รถไปแล้ว แล้วก็ยังดูๆอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่ขาดไม่ได้สำคัญเลยกดปุ่มติดตามนะครับ ด้านล่างขวามือนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ